สวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วเนาะ ครับเดตนะครับเดต ก็เพิ่มไม่เรื่อยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 4 6 7 บอนะครับเนาะค่อยๆ ก็ขยายเลยครับขยายเลย นะครับ อันนี้ พอพันในพันนะครับเนาะ นี่เบิ้งครับนี่ลูกซีโต อันนี้จับคู่ครับ3 ตัว ตัวผู้1ตัวแม่2ตัวนี้บ่ได้แยกครับเนี่ย เลี้ยงร่วมกัน5ตัวครับ ตัวแม่อยู่นี่มัน2ตัวครับ ตัวผู้3ตัว อันนี้ครับแม่รักครับแต่ว่าหายครับเนี่ย มีลูก7ตัว อันนี้ก็ แยกครับแยกบ่พันในพันครับ อันนี้มัน อีก3 มื้อ 4 มื้อครับ2 เดือนครับเอ้ย3 เดือนครับโทษครับ3 เดือนเนาะนี่ อยู่มัน น่าจะเป็น วันที่3ครับครบ3 เดือนพอดี ตัวผู้อยู่มัน5-6 ขีดครับตัวแม่4 ขีด5 ขีดครับ อันนี้ต้นตำรับครับของเขา นี่ มันเลี้ยงบ่ยากครับแต่ว่าก็บ่ง่ายเนาะ ต้องลองเลี้ยงเบิ่งนะครับเด้อ ผมก็ว่ามันก็ดีอยู่เด้ล่ะ เลี้ยงมามันก็ ผมว่ามันก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ผมก็เลี้ยงมาอยู่มัน3 เดือนครับเนาะ ลงบ่หลายลงบ่หลายพี่น้อง ผมลงสุดหนึ่งครับเอ้ย2 สุด2 สุด ตอนนี้ขยายได้5 บ่อครับ ผมบ่ได้ฟ้าวนะครับเนาะเพราะว่าต้นทุนเราบ่หลายเนาะ ถ้าฝามันก็นะครับเนี่ย ฝาปิดผมก็ยังหา ยังมีเศษได้ปิดได้เอาได้เบิดครับนี่ สังกะสีแน่ อันนั้นก็ป้ายแน่ ฝาอัดแน่ อันนั้นก็ไม้อัดครับ เพราะว่ามันก็ เบิ่งครับเบิ่งเขาก็ เบิ่งมาหลายครับว่าจังซั่นจังซี่เนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่กับเฮาเนาะครับเนาะเฮ็ดเอาค่อยๆช่วงโควิดแฮงคักแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงโควิดก็ เฮาก็ต้องระวังการใช้จ่ายนะครับเนาะ สิมาเฮ็ดปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มมันบ่ได้ดอก 4ตัวครับ บ่หลาย ครับ คอยเลี้ยงไปคอยเบิ่งไปนะครับเนาะ เพราะว่าก็ต้นทุนมันสูงอยู่นะครับเด้อเลี้ยงหนูก็ ผมก็สิไปเรื่อยครับไปเมื่อไอ้เพิ่มขยายเดือนละ2 บ่อครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะอย่าเป็นอาชีพหลักมันสิลำบากแน่นึง เพราะว่าถ้าอาชีพหลักมันก็ต้องเป็น40 50บ่อเป็น100บ่อนะครับเนาะ เลิกงานมากมาเบิ่งดูแล ต้นทุนแรกๆ ก็ถือว่า บ่หลายครับบ่หลายค่อยๆยอมกินก็ค่อยๆไป ตลาดหนูเนี่ยผมก็ว่าโอเคนะผมเบิ่ง เพราะว่าเลี้ยง3 เดือน กิน3 นาทีเนาะครับเนาะ มันก็บ่ทันคนกินละ ตอนนี้ก็บ่ได้มีว่าคิดว่าสิขายดอกครับ เพราะว่ามันขยายไปค่อยขยายไป ตั้งใจไว้สักอย่างไรก็บ่เกิน30 บ่อนะครับเนาะเพราะว่าเนื้อที่มันจำกัด ขายปีละเทื่อ2 เทื่อเอาเพราะเป็น เฮ็ดคือโบนัสครับเนาะ <laughs> สงกรานต์ปีใหม่ อันที่เป็นอาชีพหลักมันก็โอ้ ลงทุนหลายหมื่นครับ เอาทุนหน่อยๆก็ลงทุนแค่หลักพันนะครับเนาะหลักพัน แต่จริงๆก็เลี้ยงหน่อยเป็นภาระมันก็ อันนี้แจ็คก็บอกถือบ่ถือนะครับผมก็บ่ฮู้นะผมก็ว่าบ่เป็นภาระดอกเลี้ยงหน่อย แต่ว่าเลี้ยงหลายที่เป็นภาระเฮา <laughs> มันใส่เงินทุนหลายนะครับเนาะ สิ่งใดที่ เว้าก็เบิ่งครับเบิ่งเอาเบิ่งเฮาต้องปฏิบัติเองเฮ็ดเอง ต้องมาเลี้ยงเองนะครับเนาะจั่งสิฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด แต่บ่ยาก แต่ว่าก็บ่ง่าย เนาะมันต้องเลี้ยงเองอธิบายมันก็บ่ยากครับ สวัสดีครับ